เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาพี่มาพาน้องมาเยี่ยมฟาร์มหนูพุก อยู่ที่ เดี๋ยวเขาไปถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นเด้อค่ะว่าอยู่ที่หม่องใดจ้ะ จ้า สวัสดีค่ะคุณพ่อ อันนี้คือเจ้าของฟาร์มเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อไอ้ฟาร์มคุณพ่อนี่ตั้งอยู่หม่องใดจ้ะ
ฟาร์มตั้งมาหนองกระแลงครับ ชื่อฟาร์มพัทยา 2 ฟาร์มหนู
พัทยา 2 ฟาร์ม
หนูพุกใหญ่
อยู่จังหวัดขอนแก่น ตำบล อำเภอภูเวียง ตำบล
ตำบลหนองกรุงเซิน
หนองกรุงเซิน บ้านหนองกระแหล่ง
บ้านหนองกระแหล่ง
จ้ะ พี่น้อง เป็นฟาร์มหนูพุกที่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ได้ในย่านนี้ก็ยืนหนึ่งคือกันเด้อจ้ะ คุณพ่อชื่อหยังก็จ้ะ
ชื่อละเอียดครับ
คุณพ่อละเอียดเด้อจ้า นี่ก็มาสอบถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเด้อจ้า ว่าผู้ใดมีแนวคิด นี่คือเพิ่นที่เฮ็ดสำเร็จแล้วเด้อจ้า อันนี้พาชมเด้อจ้า อันนี้เพิ่นสิเขียนติดกรงไว้เลย แม่หนู 10 โตคลอดมื้อวันที่เท่าใดเด้อจ้า มันสิมีฟาร์ม ในฟาร์มเพิ่นนี่สิมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขาย
มีวันนี้ลูกมันมีวัน
จ้า เดี๋ยว
เกิด เราต้องระบุไว้ให้แน่นอน แล้วเราจะเข้าใจว่ามันเกิดได้กี่วันแล้ว
จ้า ต้องระบุไว้ให้แน่นอน
เดือนกี่ ได้กี่วัน ได้กี่เดือน
จ้า
ค่ะ ระบุไว้หมด
แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อสิพาชมฟาร์มหนูขุนจ้ะ หนูขุนอยู่ทางใดคะคุณพ่อ ทางนี้ อันนี้เป็นแม่พันธุ์เบิดเลยบ่จ้ะ แม่พันธุ์ ที่เขายัง
คือนี่แม่พันธุ์
นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งโครงสร้างเพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยเด้อจ้ะ ด้วยเหล็ก คุณพ่อเลี้ยงหนู ขอถามนิดนึงนะคะ รายละเอียดคือเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปีใดจ้ะ พอจื่อได้บ่จ้ะ
เริ่มเลี้ยงปลายปี 62
โอ้ ตอนนี้มีนาปี 65 กะประมาณ 3 ปี
3 ปี
2 ปีกว่า 3 ปีแล้วจ้ะ แล้วก็ตอนนี้มีตลาด มีทีมงานส่งจ้ะ คุณพ่อว่าบ่พอขายเด้อจ้ะ เดี๋ยวพาชม นี่เด้อจ้ะ อันนี้เป็นขุน
หนูน้อย หนูเดือนครับ
อายุเท่าใดจ้ะนี่
เดือนกับ
อ๋อ นี่เด้อจ้ะ
วันที่ 8 นี่จะครบ 1 เดือน
จ้ะ
วันที่เดือนประมาณเดือน
คลอด 8
10 วัน เดือน
จ้ะ
ประมาณเดือน 10 วัน
จ้ะ เดือน 10 มื้อเด้อจ้ะ มื้อนี้เดือนวันที่ 10 มีนาคมบ่เนาะจ้ะ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ลืมมื้อ ลืมเดือน ลืมปีคือกันละจ้ะ
นี่หนูเกือบ 2 เดือนแล้ว จะเกือบ 2
อันนี้ 2 เดือนจ้ะเพิ่นว่า อันนี้คอกเดียวกัน มีจักโตจ้ะเนี่ย
คอกเดียวกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโตจ้ะ อันนี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่คือหนูที่สิเตรียมขุนแม่นบ่จ้ะ
เตรียมขุนครับ
อ๋อ หุ่นไล่ๆ กันเบิดเลยจ้ะ
หนูออก
อันนี้เขาก็กินอยู่ในนี่แล้ว ตอนใดเฮาสิเอามูลเขาออกจ้ะ
ถ้ามันหลายพอเฮาก็เอาออก
ตักออก เฮา
เฮาย้ายหนูออกแล้วเฮาก็ทำความสะอาดเลย
อ๋อ
แล้วเฮาก็ใส่กันเชื้อกันหยังเข้าไปนำ
อ๋อ จ้ะ กันเชื้อนี่ อ๋อ เป็น
พวกปูนขาว พวก BM ครับ
อ๋อ BM จ้ะ โอเค เห็นแล้วค่ะคุณพ่อ แล้วที่หนูหุ่นใดที่ว่าเขาพร้อมที่สิเข้าสู่ตลาด ตลาดเนื้อแม่จ้ะ
มันต้องรุ่นนี้
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดดี ฟาร์มน่าอยู่สะอาดสะอ้านเด้อจ้ะ อันนี้
ตัวนี้มันพร้อมที่เข้าตลาดได้
จ้ะ อันนี้โตจักกิโล
ตัวหนึ่ง 7 ขีด 8 ขีดครับ
7-8 ขีด หุ่นนี่ก็คือเข้าสู่ตลาดได้ เริ่มตั้งแต่ 7-8 ขีดขึ้นไป อ๋อ
แล้วตัวนี้เข้าตลาดได้เลย
จ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง กะ เดี๋ยวสิ จ้ะ อันนี้ถามวิธีการเลี้ยงนิดนึงเด้อจ้ะคุณพ่อ อันนี้พาชมหนูแล้ว ถามว่าคุณพ่อให้กินอีหยังแน่จ้ะ ในการเลี้ยงเขา แล้วก็เกลือจังใดแน่จ้ะ ให้หัวอาหารเขาแน่จ้ะ
ก็ให้หัวอาหารมื้อละเทื่อ
จ้ะ หัวอาหารนี่เป็นหัวอาหารหมูน้อย
อาหารหมูน้อย
หมูน้อยที่ว่าหย่านมหรือว่าหมูน้อย
หมูน้อยเดือนขุนหนึ่งนะครับ
กลาง
หมูน้อยเดือนหนึ่ง
หมูน้อยเดือนหนึ่งจ้ะ คุณพ่อสิให้หัวอาหาร แล้วก็ให้หญ้า
ให้หญ้า
นั่น หญ้าเนเปียเด้อ พี่น้อง อันด้านหลังคุณเด้อจ้ะ เพิ่นปลูกไว้เป็นแปลงเลยเด้อจ้ะ เนื่องจากว่าหนูเพิ่นมีปริมาณหลาย ปริมาณบ่อทั้งเบิดนี่จ้ะ โอ้ย ปาด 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 หุ่นนี่หุ่นใหญ่ อันนี้พ่อ
โลเศษ
อันนี้โลหนึ่ง คุณพ่อว่าตลาดหน้าฟาร์มตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าใดคะจ๊ะ
ตอนนี้ราคา 120 ครับ ราคาหน้าฟาร์ม
หน้าฟาร์ม
ราคาขายส่งเด้
ราคาขายส่ง
บนราคาหน้าฟาร์มมัน
20 10 กิโลขึ้นไปจ้ะ ราคาขายส่งอยู่ 120 จับสดเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงสงกรานต์ คุณพ่อว่า 200 ถึง 250 แม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
จ้ะ อันนั้นคือ
200 ถึง 250
ราคาหน้าฟาร์มที่เพิ่นขายจ้ะ แต่ค่ะ ถ้าเป็นราคาขายส่งก็ 120 ถึง 150 แล้วแต่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พาชมโรงสะอาดสะอ้านจ้ะ อันนี้โรงเรือนเพิ่นสูง
ปลาไข่ที่
อันนี้สูง 2 เมตร 50 บ่จ้ะเนี่ย พาชม 2 เมตรหรือ 3 เมตรค่ะคุณพ่อนี่ได้บ่ แม่นอยู่
3 เมตร
3 เมตรพอดีรวมจั่วเด้อจ้ะนี่ เสาอยู่ 2 เมตร 50 แล้วรวมจั่วขึ้นไปเทิงๆ 3 เมตรพอดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจเดี๋ยวชมบริเวณฟาร์มคุณพ่อนิดนึงนะคะ อันคอกนั้นคอกอิหยังจ้ะทั้งคุณ นั่นไก่บ่จ้ะ
ไก่
โอ้ เลี้ยงไก่ชนติจ้ะ นี่
ไก่เนื้อ ไก่
จ้ะ
ไก่
ก็คือคุณพ่อหลักๆ ก็คือปลูกหญ้าไว้ให้ แล้วก็ให้อาหารหมูเล็ก นี่แม่นบ่จ้ะ กระสอบเนี่ยจ้ะ คุณพ่อว่า
552 552 ให้หนูใหญ่ หนูโตแล้ว
อ๋อ หนูโต
แต่หนูเล็กมันจะเป็น 551 ตรงนี้
551
เป็นของซีพีนะ
จ้า โอ้ ของซีพีเลยเด้อจ้า หมูอ่อน 551 นี่จ้า 551 นี่
โปรตีน โปรตีน 20 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ หมูเล็กโปรตีน 20 เปอร์เซ็นต์จ้ะ บัดหมูพ่อแม่พันธุ์ก็สิเป็นโต
ตัวนี้ฮะ
552 จ้ะ
โปรตีนมันสิอยู่ 20 เปอร์เซ็นต์
โปรตีน 20 คือกันบ่จ้ะ
อันนั้น อันนี้โปรตีนหนูใหญ่ โปรตีน 16 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ นี่ 16 เปอร์เซ็นต์จ้ะ 552 กะเป็นหนูใหญ่จ้ะ คุณพ่อว่า มื้อหนึ่งเฮามีจักบ่อกะจ้ะคุณพ่อ
150 บ่อ
150 บ่อ กระสอบน้อยส่ำนี่มื้อละสองกระสอบ
สองมื้อกระสอบหนึ่ง
สองมื้อ 2 วันหนึ่งกระสอบ
กระสอบเล็กเราไม่ได้แยกให้หนูทั้งหมดนะ
จ้ะ
ให้หนูที่
หนูเล็ก
หนูอ่อน
อ๋อ จ้ะ
หนูเดือนหนึ่งไม่เกินเดือน
กะ
หนูเดือน
ได้ค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พามาชมส่ำนี้ละค่ะ มื้อนี้พี่น้องผู้ใดสนใจกะโปรดติดตามต่อไปเด้อจ้า เรื่องของเกษตร มื้อนี้สวัสดีจ้า